ยังไม่ได้เติมพริกนะ หนูยังไม่ได้เติมพริกกับน้ำส้มนะ เพราะว่าเขาให้ใส่เอง หนูเติม
นี่เป็น เป็นมุมร้านกาแฟที่ก่อนที่จะเข้า หมู่บ้านรักไทยนะ วิวค่อนข้างสวยมากนะก็เป็น ทุ่งนา นะ เป็นอีก เป็นอีกวิวหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างที่จะชิลๆมากนะฮะท่ามกลางบรรยากาศเป็น ท้องนานะฮะ เป็นท้องนาแล้วรอบข้างนี้จะเป็นหุบเขานะก็เอาบรรยากาศแบบนี้นะครับมาฝากท่านผู้ชมสวยมากนะข้างบนเป็นร้านกาแฟ นะก่อนที่จะเข้าไป หมู่บ้านรักไทย เยี่ยม นี่เป็นนาที่จะใช้เป็นนาดำนะเป็นนาดำ เป็นบรรยากาศที่ชิลๆในช่วงของนาดำเนาะดำนาแล้วก็ต่อไปก็จะเป็น นาที่ <coughs> ข้าวเริ่มเริ่มสุกมันก็จะจากสีเขียวก็จะเป็นสีเหลือง นะฮะ พอข้าวสุกแล้วเนี่ยเขาเกี่ยวข้าว นะจากสีเหลืองก็จะมี กองฟางอีกบรรยากาศหนึ่งนะเข้าสู่หน้าหนาวก็อีกบรรยากาศหนึ่ง <coughs> โอ้ มันค่อนข้างที่จะ เป็นบรรยากาศที่สวยมากนะฮะ
อน
เนี่ยฮะหมู่บ้านรักไทยนะครับจะเห็นบรรยากาศตรงนี้เลย
เห็นไหมเป็นชั้นเป็นชั้นน่ะ
อันนั้นเหรอลุงแดง
ก็อยู่ท่ามกลางหุบเขา
ช่วงยังคิดย้อนมองกลับไปยี่สิบสามสิบปีก่อน
เอ่อบรรยากาศถ้าผมมองนะ ก็เหมือนซาปาแหละดูแต่ว่าอาจจะหมอกอาจจะยังไม่เยอะเหมือนซาปานะ อืม เนี่ยมีร้านชา
โอ้ สวยไม่ได้มานาน
ยิ่งฝนตกยิ่งสวย
เนาะ
รีวายรักไทย
เหรอ
โอ้นี่เหมือนแบบอยู่ในเมืองจีนหรือเปล่าครับเนี่ย อืม นี่เป็น
ดูพุทราจีนน่ะ ลูกใหญ่ๆเลย
เป็นตำนานเมืองจีนแล้วมั้งเนี่ยดูท่าทาง
ผมบอกว่าเขาไม่ใช่
อันนี้คือ ประเทศไทย
ไม่ไม่ใช่เล็กนะ
นะ บ้านรักไทย นะผมก็ เก็บภาพหมู่บ้านรักไทยนะตรงนี้จะเป็น มุมน่าจะเป็นมุมที่ สวยมากๆนะฮะ ริมรั้วนะฮะ ด้วยอากาศที่มีความชื้นทำให้ตัวริมกำแพงรั้วเนี่ย มันก็จะมีในกลุ่มของมอสนะมอสเฟิร์นเกาะระหว่าง กำแพงสวยมาก ท่านผู้ชมดูใกล้ๆนะ อันนี้ของจริงนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมอยู่ที่ หมู่บ้านรักไทยนะฮะซึ่งห่างจาก จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะฮะอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนมา ใช้เวลาเดินทางประมาณชั่วโมงครึ่ง นะก็เป็นหมู่บ้านที่เปิดให้นักท่องเที่ยวมามาเที่ยวได้แล้วนะครับเป็นหมู่บ้านที่เรา น่าจะเป็น โฮมสเตย์นะฮะดูจาก ในในบรรยากาศที่นี่แล้วนะครับ ก็ตอนนี้นี่เปิดเปิดให้นักท่องเที่ยวมาพักได้แล้วนะคืนหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ สามร้อย สี่ร้อยนะฮะแล้วแต่ละหมู่บ้านซึ่งมีโฮมสเตย์ค่อนข้างเยอะที่นี่นะฮะ ครับจุดเด่นที่นี่นะที่บ้านรักไทยน่าจะเป็นน่าจะเป็นชานะครับจากที่สองข้างทางที่ผมขับรถผ่านมาเมื่อกี้เนี่ยเห็นเขากำลัง เก็บใบชาเนาะปกติแล้วชานี่เขาจะเก็บช่วงเช้าๆ แต่ตอนนี้เห็นกำลังเก็บอยู่แสดงว่าอากาศมันสามารถที่จะเก็บใบชาได้ ครับเดี๋ยวจะพาไปชมร้านชาซึ่งข้างทางเนี่ยก็น่าจะเป็น ร้านที่ขายชาทั้งหมดที่นี่เป็นชาอุหลงใช่ไหม
อูหลง
เดี๋ยวก็ไปดูนะฮะ ผมจะได้ชิม ชิมบ๊วยหรือชิมชา สวัสดีครับ
ปืนที่หนูบอกอ่ะที่คล้ายๆโจ๊กแต่ทำจากถั่วพูอ่ะ ทำจากถั่วเหลือง นี่น่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมู่บ้านแน่นะข้าวซอยน้ำค่ะมันจะมีข้าวซอยน้ำกับข้าวซอยแห้งอันนี้คือยำข้าวซอยน้ำนะคะ
อร่อยไหมคะ
หอมมาก
ให้เด็กลงมาเลยก็ได้
อร่อยไหมคะ
ยังไม่ได้
เพราะว่า
อร่อยไหมคะยังไม่ได้ชิมเลย
ชิมเลยค่ะ ลองเดี๋ยวเราลองกันดูนะคะ ว้าวเส้นข้าวซอย
เต้าหู้ทอด
ปรุงผิดเองนะน้ำจิ้ม
โอเค
ใช่ค่ะ
หนูยังไม่ได้เติมพริกนะ หนูยังไม่ได้เติมพริกกับน้ำส้มนะเพราะว่าเขาให้ใส่เอง ลองเติมกัน นะคะต้องทอดกรอบๆแบบนี้ ต้องทอดไฟอ่อนๆ คือชอบอย่างหนึ่งน้ำซุปคุณป้าร้อนมาก ขอกลิ่นน้ำซุปเคี่ยวกัน
ก๋วยเตี๋ยว บ๊ายบายก่อน
จะไปไปกันยัง
อ่า <laughs>
ต้องให้แม่พูด
อย่ามองอย่าเน
อ่าละ ลองดูว่ามันเป็นยังไงเนาะ อ่ะ อ่ะถือ บ๊ายบาย
ไปไปกันยังจะไปไปกันยังเนาะเนี่ยจะแต่ อืมเนี่ยเช
โอ้โห ขอบคุณพี่มากเลย นะก็ มาเริ่มมาเริ่มชิม อาหารยูนานเนาะนี่ใช่อาหารยูนานใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อาหารยูนานนะเริ่มจากถั่วพูนะส่วนมากก็จะเป็นอาหารที่ใช้สำหรับถั่วถั่วมาทำนะนี่ อันนี้ถั่วพูกัด
แปลว่าเย็น
กัดเนี่ยพี่เขาบอกเมื่อกี้นี่ก็แปลว่าเย็นนะฮะถั่วพูเย็น เดี๋ยวชิมนั้น ก็หอม รสชาติของถั่วนี่แหละ ตัวนี้เป็นอะไรนะ
ถั่วพูโค่
ถั่วพูโค โคแปลว่าอะไรพี่ อ๋อโคแปลว่าทอด ก็เอาถั่วเนี่ยเป็นถั่วพูโค ก็อร่อย รสชาติดีมากเลย อืม แต่จะมีน้ำจิ้มนะเดี๋ยว ลืม น้ำจิ้มก็จะมี อ่า ถั่ว งาขาวแล้วก็ มีกระเทียมมีอ่าพริกพริกป่น อันนี้เป็น ถั่ว
ถั่วพูอุ่น
อ่าถั่วพูอุ่นนะเนี่ยตรงนี้ถั่วพูอุ่น
ที่เพิ่งรู้
เหมือนถั่วบดนั่นแหละ
รู้ตาฟังนี่ด้วย
ถั่วพูอุ่นแปลว่าร้อน ถั่วพูร้อน
อืม อันนี้ถั่วพูร้อนเส้นเส้นบุกนะเส้นบุกถั่วบุก กลิ่นบุกนะ อืม โอเค
โอ้น
ป่าถูก
ไม่ใช่ไม่ได้เงินหนู
ข้างบนนู่นเลย
มี
เรากำลังเดินทางกลับแล้วนะครับ
ใช่ ทางที่ฝรั่งก็อยากมาซึมซับบ้านเราอยากมาอยู่บ้านเรา
นะ ใช้เวลาอยู่ที่ หมู่บ้านรักไทยประมาณชั่วโมงกว่าๆนะก็ได้เห็นบรรยากาศ ก็เป็นบรรยากาศของ คนจีนยูนานเนาะและอาหารก็จะเป็นอาหารจีนยูนานซะส่วนมากเนาะ
เนาะ